แล้วเราก็เทเลย เทใส่ถาดเลย นี่ ตำบักหุ่ง ซอยจุ แมงทอด ลาบก้อย สำคัญเลย ขาดบ่ได้ถ้าสิกินตำบักหุ่งกับแนวหมู่นี้ ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อะไรเอ่ยคะ อรไทยหนังไก่กรอบค่ะ เฮาสิมาซิมกันเลย เปิดจั่งใดล่ะบัดนี้ อ๋อ วิธีเปิดนะคะ เฮาต้องแกะข้างๆ นี่ก่อน แกะบ่ต้องหมุนอ้อมเด้อ แกะจั่งซี้แล้วเฮาก็งัดขึ้นเลย หอม หอม หอมค่ะ หอม กินก่อน นี่เสียงกรอบปะค่ะ กรอบป๊าด กรอบคัก เทเลย เฮ้ย แซ่บ แซ่บค่ะ บ่เค็ม บ่หวาน แซ่บ พอดี กิน ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ใส่ช้อนบ่อันนี้ปานใด แบบ แซ่บค่ะ ตำบักหุ่ง เฮาบ่ตำใส่ครก มันก็แซ่บแล้วค่ะ ถ้าเฮาปรุงแซ่บ กินก้อยก่อน ลาบก้อยก่อน ลาบสุกนะคะ เอิ้นว่าหยังบุ แต่ว่าก็กิน คิดว่าลาบนี่ล่ะ อ้าว กินได้กับทุกอย่างค่ะ ผักม้วนมันลงไป อย่าจ่ง แซ่บพี่น้อง หนังไก่แซ่บอีหลีค่ะ มันกรอบ บ่แข็งเด้ กรอบ ครับ ฟังเสียง ฟังเสียงค่ะ ฟังนะ แซ่บคัก ซอยจุค่ะ เอาไปนั่งก่อนเลย เค็ม <laughs> หยอกค่ะหยอก กับแกล้มก็ได้ ตำบักหุ่งก็ได้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กรอบคัก แซ่บ บักหุ่งกับตอนใหญ่คักเนาะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วค่ะ สิพอละ อีกคำก่อนมันแซ่บ อีกก่อน คำสอง ปิดท้าย ครับ ส่งท้ายคลิป อย่าลืมนะคะ อรไทยหนังไก่กรอบ แซ่บคักค่ะ กินเป็นกับแกล้มก็ได้ ตำบักหุ่งก็ได้ กินกับซอยจุ๊หั่นยังแซ่บพี่น้อง ซื้อไปติดเฮือนไว้ อยู่ได้ 6 เดือนนะคะ ทอดใส่ถุงทอด เฮาทอดไว้แล้ว มันอยู่ได้โดนแฮงค่ะพี่น้อง มันเหมือนคือจั่งกากหมูไหมค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ขายนะคะ เฮาขายหนังไก่ค่ะ อย่าลืมนะคะ อรไทยหนังไก่กรอบค่ะ ที่คนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ